นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะใช้เงินเท่าไหร่นะคะตัวนี้แล้วก็ชาร์จนานแค่ไหนตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาค่ะ เขาจะเป็นสถิติเอาไว้นะคะว่าตอนนี้ เราเนี่ยตั้งแต่เราไปจันทบุรีเนี่ยเราวิ่งไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะวันนี้เออยู่กันที่เนินนางพญาจังหวัดจันทบุรีค่ะมาจากกรุงเทพนะคะมุ่งหน้ามาเพื่อทำรีวิวสำหรับเจ้า Mustang Mach E Extended Range รถ เอส ยู วี ด้วยนะคะคันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้มีดีจะมาบอกนะคะว่าข้อดีของการใช้รถพลังงานไฟฟ้าดียังไงและ Mustang Mach E คันนี้ดียังไงและข้อสำคัญนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาเทสเรื่องการชาร์จไฟจากกรุงเทพมาจันทบุรีชาร์จไฟยังไงและกินไฟเท่าไหร่นะคะประหยัดแค่ไหนมาชมกันค่ะพร้อมกับวิวสวยๆที่จังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ Mustang Mach E รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่กินไฟเพียงแค่ สามสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง กิโลเท่านั้นนะคะชาร์จไฟเต็มถังวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะวันนี้จะรีวิวให้ทุกท่านเห็นกันอย่างชัดเจนมากค่ะ ถ้าใส่ตัวแบตเตอรี่ลงไปมันจะเรียกเป็นรุ่น Extended Range Extended Range ก็คือใส่ตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าลงไปตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าใส่เพิ่มลงไปได้ในรุ่น Mach E ธรรมดาและในรุ่น Mach E All Wheel Drive นั่นเองนะคะก็ถ้าใส่ตัวแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นอีกคันละ ห้าแสน บาทถ้าท่านใส่ตัวแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้รีดแรงม้าได้สูงขึ้นจาก สองร้อยหกสิบเก้า แรงม้าแรงม้าก็จะสูงขึ้นมาเป็น สามร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าและจากวิ่งได้เพียงแค่ สี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลก็จะวิ่งเพิ่มได้ถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนั่นเองนะคะ ค่ะนี่เรากำลังจะเริ่มเดินทางนะคะตอนนี้นะคะก็ไฟนะคะมันก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเขาจะบอกว่าวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบแปด กิโลเมตรนั่นเองนะคะตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้ที่เขาบอกว่า ห้าร้อยสิบแปด กิโลเมตรเนี่ยนะคะก็คือเป็นค่าคำนวณที่เขามาจากโรงงานนะคะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่การขับขี่ของเรานะคะว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่นะคะถ้าเราใช้ความเร็วเยอะนะคะก็จะวิ่งได้น้อยลงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะแล้วเราก็ตั้งทิปไว้แล้วนะคะตั้งค่าไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่ากันนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะไปค่ะจันทบุรีค่ะ อันนี้เราจะไปจันทบุรีนะคะเนินนางพญาค่ะก็ ประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะคะ ในขณะที่ตอนนี้ รถเนี่ยมันวิ่งได้อยู่ประมาณห้าร้อยสิบเก้ากิโล ก็เพื่อเป็นการ safety นะคะ เราก็เปิดแอป เดี๋ยวเราจะชาร์จไฟก่อนที่จะไปถึงจุดหมายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพากันไปชมการชาร์จไฟแล้วก็ต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ เราเปิดแอปมาปุ๊บ เราจะเจอที่ปั๊มปตท.ก่อนถึงจันทบุรีค่ะ เดี๋ยวไปแวะเติมกันเลยค่ะ ข้อดีของการใช้รถพลังงานไฟฟ้านะคะ อันดับแรกที่เห็นเห็นเลยนั่นก็คือประหยัดน้ำมันค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำมันตลอดอายุการใช้งานของรถเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาแวะเติมน้ำมัน ไม่ต้องเสียเวลาเอารถไป maintenance หรือไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะคะ เครื่องเงียบมาก แล้วก็ลดโลกร้อนนะคะพื้นที่เก็บสัมภาระก็จะเยอะมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ สำหรับ feeling ในการขับขี่นะคะเอก็ใช้รถมาหลายๆรุ่นแล้วนะคะ ก็ถือว่า รุ่นนี้ในเรื่องของระบบช่วงล่างหนึบมากนะคะ ก็มันได้ในเรื่องของความเป็น โฟร์ wheel ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Mach E Extended Range โฟร์ wheel นะคะ Extended Range ก็คือใส่ตัวแบตเตอรี่ตัวใหญ่ลงไปทำให้วิ่งได้มากขึ้น แล้วก็ได้แรงม้ามากขึ้นนั่นเองค่ะ ชิวเลย และในด้านของอัตราการตอบสนองนะคะ ขึ้นไวมาก พูดเลยว่า ไวอะขึ้นไวสมกับที่มันเป็น Mustang จริงๆค่ะ ม้าป่าสายฟ้าฟาด ที่กำลังได้รับการนิยมมาก แต่ว่ารถไฟฟ้าต้องขอเตือนนิดนึงนะคะ เพื่อนๆคะว่าอย่าปล่อยจนแบตเตอรี่เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยเด็ดขาดนะคะ ต้องคอยหมั่นดูนิดนึงนะคะตัวนี้ ลักษณะของหลายคนถามบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเสียลูกหนึ่งเนี่ยมันแพงไหมต้องบอกก่อนนะคะว่าแบตเตอรี่หนึ่งลูกมันจะมีเซลล์นะคะแยกเป็นห้อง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 นะคะมันจะมีเซลล์อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเสียเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนทั้งลูกมันจะเปลี่ยนเฉพาะแค่ตัวเซลล์ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นซึ่งเซลล์แต่ละตัวก็ราคาไม่แพงหลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะที่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับการใช้งานเซลล์ตัวนั้นเสื่อมตัวนี้เสื่อมนะคะมันเปลี่ยนทีละเป็นตัวเซลล์ไม่ได้เปลี่ยนทั้งแบตค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอใหญ่มากนะคะขนาดอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองนะคะพร้อมด้วยเครื่องเสียงนะคะจะเป็น ดี แอนด์ โอ ค่ะตึ๊บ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 เลยอ่ะมาลองฟังเสียงกันดูนิดนึงค่ะ คนดัง <laughs> เป็นไงคะ ใช้ได้ไหมเครื่องเสียงก็เทพจริงนะ แล้วข้อสำคัญรถคันนี้ มันมีเอชอบที่สุดเลยคือมันมีที่เก็บของ เยอะมาก นี่เลยค่ะที่เก็บสัมภาระนะคะ นอกจากตรงคอนโซลกลางนะคะ จะเป็นสองชั้นแล้วนะคะ ตรงฝากระโปรงหน้านะคะ ที่วางห้องเครื่องเห็นไหมเห็นไหมไม่มีห้องเครื่องเลย ก็จะมีช่องเก็บของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พร้อมด้วยข้างหลังค่ะ ก็จะมีที่เก็บของเยอะจริงๆนะคะ เอาละค่ะแล้วก็มาถึงที่ชาร์จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชาร์จก่อนที่เราจะไปหาดกันนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับที่ชาร์จนะคะ เอ ซี เนี่ยก็จะเป็นตัวชาร์จช้านะคะ แต่ทีนี้เราจะชาร์จเร็วกันนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเราชาร์จไว้ก่อน ตัวนี้นะคะอ่า CHAdeMO เนี่ยตัวนี้จะเป็นสำหรับรถญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น ซี ซี เอช ทู เนี่ยจะเป็นของรถยุโรปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปชาร์จกันค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะใช้เงินเท่าไหร่นะคะตัวนี้แล้วก็ชาร์จนานแค่ไหนตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาค่ะนี่เขาบอกเลยนะคะว่าจะชาร์จเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที เริ่มค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า แนะนำว่าให้จองคิวก่อนนะคะเพราะปกติถ้าจองคิวปุ๊บเนี่ยอันนี้คือพอดีเรามาเจอเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไงต้องจองคิวก่อนแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจองคิวสี่โมงเย็นแต่เรามา late สักสี่โมงยี่สิบก็จะหลุดคิวนะคะก็ต้องจองใหม่นะคะทุกท่านช่วงนี้ปตท.เติมฟรีอยู่นะคะไม่เสียตังค่ะเอาละค่ะก็เมื่อครู่นี้นะคะที่บอกว่าเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะนี้ชาร์จไปแล้วนะคะประมาณอ่าสิบนาทีตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องพูดก่อนนะคะว่าปกติชาร์จเร็วแล้วเนี่ยมันจะชาร์จได้อยู่ประมาณอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับระบบชาร์จช้าไปแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นการยืดอายุการรักษาของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะชาร์จเร็วนะคะจะชาร์จถึง แปดสิบ หลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ระบบเป็นการชาร์จช้าเหมือนกับเป็นการคือเราปล่อยไปเรื่อยๆได้นะคะปล่อยชาร์จไปเรื่อยๆได้นะคะแต่ว่าหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วถึง หนึ่งร้อยจะเริ่มเป็นการชาร์จช้าเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่นั่นเองค่ะก็อยู่ที่อ่าเดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้วนะคะเท่ากับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแบตเตอรี่ที่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จทั้งหมด ยี่สิบ นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปตอนท้ายให้ฟังกันด้วยนะคะว่า ในเรื่องของการกินไฟเท่าไหร่ และกี่กิโลต่อหน่วยไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันให้ชมค่ะ นี่เลยค่ะ แป๊บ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 นั่งแป๊บเดียวนะคะ เมื่อกี้ ห้าสิบเอ็ด ตอนนี้มา ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วไวมาก และเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่ากินไฟเท่าไหร่ เอาละค่ะ ชาร์จเต็มแล้วนะคะ ภายในเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้นเอง มาดูบทสรุปกันนะคะทุกท่านเชิญจ้า อ่ะ เรามาดู detail กันนะคะ จะเห็นได้นะคะว่าตอนนี้นะคะเราชาร์จไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จะเป็นพลังงานทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ หน่วยนะคะ เท่ากับว่าตัวนี้อ่าอันนี้พอดีว่าตู้นี้ชาร์จฟรี แต่ถ้าเราเทียบเป็นไฟบ้านแล้วนะคะ เราจะตกเสียเงินนะคะ ถ้าเทียบเป็นไฟบ้าน ยี่สิบเก้า หน่วย จะเสียเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ บาทนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีไฟบ้านนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเป็นไฟบ้านเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะคะว่าท่านจะเสียขับรถ หนึ่ง กิโล เสียเงินอยู่ที่ สามสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ แต่จากการที่ว่าเราเคยมีไป test กับสถานีอื่นที่เขาคิดเงินนะคะ หนึ่ง กิโลจะเท่ากับท่านเสียเงินนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นั่นเองค่ะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวที่จันทบุรีนะคะ อย่าได้พลาดนะคะ มาเลยค่ะ เนินนางพญานะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่จันทบุรีเลยค่ะ เป็นจุดชมวิวนะคะ เช็คอิน สวยมากมายเลยนะคะ ดูวิวดูบรรยากาศเดียวโห ฟินน่าสวยมากนะคะ ตอนนี้ก็ปลดล็อกกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าหลายๆคนก็อยากจะท่องเที่ยวกันนะคะ เอขอแนะนำค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวจันทบุรีต้องมานะคะ ที่นี่เลยค่ะ เสร็จภารกิจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่ากลางวันเนี่ย เจ้า Mach-E เนี่ยก็หล่อเท่ แต่พอกลางคืนนะคะ ก็สวยไม่เบาเลยค่ะ ทั้งไฟหน้าไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mustang นั่นเอง ม้าป่าหนุ่ม ขุมพลังสายฟ้าฟาดค่ะ สวยไหม ไฟหน้าสวยมากมายเลย และไฟท้ายดูสิ ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Mustang เลยนะคะ เป็นเส้นแนว ซี ค่ะ ด้านหลังค่ะ ข้อดีของการใช้รถไฟฟ้านะคะ ก็ในกรณีที่เราลงเขานะคะ มันจะเป็น มอเตอร์นะคะ จะปั่นเป็นไฟนะคะ เพิ่มขึ้นให้เรานั่นเอง อย่างเช่นว่าถ้าเราขับนะคะ อยู่สักประมาณเหลือวิ่งได้อยู่สักประมาณร้อยโล แล้วเราต้องขับลงเขาประมาณสัก ห้าหกสิบกิโลอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันก็จะปั่นเป็นไฟกลับมาให้เรา เท่าตัวเลยค่ะ ระบบนี้มันเป็นระบบของรถพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะเป็นเทคโนโลยีของเขานะคะ ระบบ safety ต่างๆนะคะของตัวรถยนต์นะคะก็จะมีระบบ Cruise Control สามารถตั้ง Cruise Control ได้ Speed Limit ได้นะคะก็ Cruise Control ก็สามารถตั้งได้นะคะในระยะห่างว่าท่านต้องการตั้งระยะห่างอยู่เท่าไหร่นะคะของตัวรถนะคะตั้งระยะห่างจากรถคันข้างหน้าเท่าไหร่นะคะ Speed Limit นี่ก็คือต้องการที่จะตั้งให้รถเนี่ยมันมีความเร็วมากขึ้นอยู่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะสามารถตั้งได้เลยนะคะ และมีระบบช่วยจอดด้วยนะคะ นี่คือระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะแล้วก็มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนี่ก็คือให้อยู่ในเลนสมมุติว่ากรณีเราขับขับเนี่ยเราออกนอกเลนนะเนี่ย เห็นไหมมันจะขึ้นไฟสีส้มนะคะแล้วพวงมาลัยมันก็จะหนืดด้วยนะคะ อ่ะเรากลับเข้ามาในเลนแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะออกซ้ายออกขวาถ้าเราตกไฟ เดี๋ยวนะทางโค้งนิดนึง อ่านี่นี่นี่พวงมาลัยเขาปรับให้เขาไปให้เองด้วยนะคะ พวงมาลัยไปให้เองแต่ว่าก็คือ เราต้องประคองด้วยนะคะ อ่าอย่างเช่นว่าเราจะออกนอกเลนเราจะแซงใช่ไหมเราก็ต้องเปิดไฟ พอออกนอกเลนปุ๊บมันก็จะไม่มีปัญหาอ่ะ กลับมา ดูง่ายๆอ่ะถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ออกนอกเลนอ่ะพวงมาลัยคืนด้วยนะคะแล้วก็ไฟแดงตรงนี้ขึ้น มีรถพร้อมรับได้ทันทีนะคะสามคันสามสีเลยค่ะมีทั้งสีฟ้านะคะสีขาวและสีแดงนะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะด้วยราคาอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทหมดสามคันนี้จองใหม่รอรถกันกลางปีหน้านะคะ รถขาดตลาดแล้วนะคะอยากใช้รถพลังงานไฟฟ้าทักกันเข้ามาค่ะจากแหล่งข่าวหลายๆแหล่งข่าวนะคะที่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นราคากันนะคะถ้ายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้เรื่อยๆเขาว่ากันว่าปลายปีน้ำมันจะตกกิโลละเป็นร้อยนะคะมาค่ะมาใช้รถพลังงานไฟฟ้ากัน เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือที่เราตั้งค่าก่อนการเดินทางนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เรากลับมาถึงกรุงเทพแล้วนะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูค่าเฉลี่ยของเขากันนะคะเเขาจะเป็นสถิติเอาไว้นะคะว่าตอนนี้เราเนี่ยตั้งแต่เราไปจันทบุรีเนี่ยเราวิ่งไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาในการเดินทางไปกลับทั้งหมดนะคะ แปด ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีค่ะ และอันนี้ก็คือเป็นหน่วยนะคะที่ว่าใช้ไฟไปเท่าไหร่นะคะ เขาจะบอกว่า ห้า กิโลเมตรนะคะต่อหน่วย อันนี้ต้องพูดก่อนนะคะทุกท่านนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความเร็วของเราขับขี่นะคะ เราขับขี่เนี่ยคือบอกตามตรงเลยว่าเอ๋ค่อนข้างหวดมากนะ ปกติแล้วโดยถัวเฉลี่ยถ้าวิ่งในเมืองทั่วไปมันอยู่แค่ประมาณสัก หก กิโลเมตรต่อหน่วยนั่นเองนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างเหยียบเลยพอสมควรนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ ห้า กิโลเมตรต่อหน่วยนั่นเองเนี่ยค่ะ ทีนี้อ่าอันนี้นะคะถามว่าแล้วคำนวณยังไงนะคำนวณยังไงคำนวณก็คือว่าเราตีไปว่า หนึ่ง หน่วยนะคะ เท่ากับ สาม บาทนะคะ แล้วเอา สาม บาทไปหาร ห้า กิโลนะคะ นี่ขนาดแบบเหยียบพอสมควรนะคะ จะตกกิโลละไม่ถึงบาทนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็น หก กิโลนะคะ ต่อหน่วยนะคะ ก็เอา สาม บาทนะคะ หาร หก ก็จะตกอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า สตางค์นั่นเองนะคะ ต่อ หนึ่ง กิโลค่ะ ประหยัดสดๆ ไม่ต้องง้อน้ำมัน และพอกลับมาถึงบ้านไปชาร์จไฟกัน เดี๋ยวเราให้ดูพลังงานนะคะเขาจะมีการโชว์พลังงานด้วยค่ะ ว่า อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยของตัวไฟเนี่ยมันหมดไปกับอะไรนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเกี่ยวกับระบบแอร์นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับการขับขี่ สามเปอร์เซ็นต์ accessory ก็เปิดเครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชาร์จกันนะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงเนี่ยเขาจะบอกว่าเหลือนะคะ ตอนนี้เหลือวิ่งได้อีก หนึ่งร้อย กิโลที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็จะมาชาร์จช้ากันชาร์จที่บ้านนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาชาร์จกันนะคะ อันนี้เราจะติดอบอกเลยนะคะว่าเป็นติดแบบ safety นะคะ สาม จุดเลยนะ อันดับแรกนะคะ การชาร์จไฟนะคะ เราจะต้องเปิดคัทเอาท์ก่อนเนาะ เปิดจากตรงนี้ เสร็จปุ๊บ เอาหัวมาไปไปชาร์จกัน นี่เลยค่ะ เสียบเข้าไป นี่ แล้วเราก็เสียบเอาไว้เลยนะคะ ก็คือว่าอันนี้เราจะมีระบบ safety cut ไว้นะคะ สาม จุดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของไฟกระชากนะคะ ก็เอาละเดี๋ยวขึ้นนอนละ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาถอดออกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนเช้าเนี่ยมันเต็ม สมมุติว่าโดยปกติแล้วเนี่ยชาร์จเต็มถังนะคะ ถ้าไม่ไม่มีไฟเลยเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง และสมมติเอนอนตื่นสายอ้าวมันเต็มแล้วทำยังไง มันจะตัดไฟให้เองค่ะ ฝันดีนะ นี่เลยบรรยากาศตอนค่ำคืนบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจโทรมานะคะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 แอดไลน์ แอท เอ อี วาย Auto ค่ะ ฝันดีค่ะ